สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์ธนบดินทร์ ธนะสิทธิชัย วันนี้จะทำการหัตถการ Incision และ Curettage นะครับ โดยเริ่มแรก identify ผู้ป่วยก่อนผู้ป่วยชื่อนามสกุลอะไรนะครับ ขออนุญาตทำการเจาะตากุ้งยิงของผู้ป่วยนะครับ โดยให้ผู้ป่วยนอนหงายและแพทย์อยู่เหนือศีรษะคนไข้ ต่อมาใช้ไม้ไผ่สำลีหรือว่ามีก้อนอยู่ internal หรือ external hordeolum โอเค internal ไม่มีนะครับ ของผู้ป่วยโควิดรายนี้เป็น external และขอให้ผู้ป่วยผู้ช่วยหยอดยาชาหน่อยนะครับ รอ 30 วิจนกระทั่งยาชาหมดฤทธิ์นะครับ แล้วก็เตรียมยาชาโดยใช้เข็มดอยาชา 18 ส่วนเข็มและเข็มฉีดยาชาเบอร์ 27 ถึง 30 แล้วก็เช็ดด้วยโพวิโดนไอโอดีนรอบเวนตานะครับ โดยทำที่เปลือกตาด้านนอก แล้วก็ทำในออกนอก แล้วก็ปูผ้าเจาะกลางนะครับ แล้วก็ทำการฉีดยาชา โดยฉีดรอบๆก้อนตรวจเช็คนะครับว่ายาชาหรือยัง แล้วก็ใช้คาราเซียนแคมนะครับ โดย ด้านที่อยู่เป็นแป้นอยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้านที่อยู่เป็นรูอยู่ข้างบน hordeolum ใช้เบรดเบอร์ 11 กรีดตามแนวนอนตามรอย skin crease ของ external hordeolum นะครับ แล้วก็ใช้ curette แคะเอา content ของ external hordeolum ของคนไข้ออกมาให้หมด ใช้ไม้พันสำลีเช็ดอีกรอบ เช็ดบริเวณ hordeolum อีกรอบหนึ่งคลาย clamp ออก ขอให้ผู้ป่วยหลับตาให้สนิทนะครับ แล้วก็เอาผ้าออกมา เอาก๊อซซับเลือดของคนไข้นะครับ แล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อแบบหยอด ใช้ยาฆ่าเชื้อแบบป้าย เป็นแผลของคนไข้ ใช้ pressure pad ปิดตาให้แน่นนะครับ โดยเอาเทปติดจากนอกในแล้วก็กลาง คำแนะนำของคนไข้นะครับก็คือ ขอให้เอาแผ่น pressure pad ไว้ 2-3 ชั่วโมง ระหว่างนี้ไม่ควรลืมตาเพื่อป้องกันการเสียดสี แล้วก็ตอนแกะออกมาอาจจะมีคราบเลือดติดได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์ธนบดินทร์ ธนะสิทธิชัยนะครับ วันนี้จะทำการตรวจค่าสายตาผู้ป่วย ไม่ทราบว่าผู้ป่วยมีชื่อนามสกุลอะไรเหรอครับ
อภิชา ธนพิทักษ์พงศ์ครับ
โอเค โดยเราจะตรวจ ค่าสายตาผู้ป่วยกับ Snellen chart นะครับ โดยให้ผู้ป่วยยืนห่างจาก station 20 ฟุต แล้วก็ให้ผู้ป่วยเริ่มจากตรวจจากตาขวาก่อนนะครับ โดยอ่านตัวอักษรจากบนลงล่าง
85ครับ
โอเค ต่อมาเราตรวจตาขวาผู้ป่วยโดยใช้ pinhole นะครับ
85293ครับ
โอเค ตาขวาผู้ป่วยมีค่าสายตา 20 200 และ 20 100 ไม่ใช้ pinhole นะครับ แล้วก็ปิดข้างครับ ผู้ป่วยเห็นนะครับ
ไม่เห็นครับ
ให้ผู้ป่วยขยับหน้ามา 5 ฟุตนะครับ
ไม่เห็นครับ
ให้ผู้ป่วยขยับใกล้มาอีก 5 ฟุตนะครับ
ไม่เห็นครับ
ให้ผู้ป่วยขยับใกล้มาอีก 5 ฟุต
ไม่เห็นครับ
โอเค เราจะทำการตรวจ finger count ครับ โดย เริ่มจาก 3 ฟุตก่อน ผู้ป่วยรู้ไหมครับว่ามีกี่นิ้ว
ไม่เห็นครับ
2 ฟุตนะครับ มีกี่นิ้ว
ไม่เห็นครับ
1 ฟุตนะครับ มีกี่นิ้ว
ไม่เห็นครับ
ผู้ป่วยเห็นอะไรขยับขยับนะครับ
ไม่เห็นครับ
โอเค ขอให้ผู้ช่วยช่วยปิดไฟหน่อยนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยดูไหมครับ เห็นแสงไหมครับ
ไม่เห็นแสงแต่ไม่เห็นทิศทางของแสงครับ
โอเค ดูไหมครับว่าทิศอะไร
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมครับแสงมาจากทิศไหน
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมครับว่าแสงจากทิศไหน
ไม่รู้ครับ
โอเค ต่อมาตรวจว่าเห็นแสงหรือเปล่าครับ อันนี้ 1 อันนี้ 2 อันไหน สว่างกว่าครับ
หนึ่งครับ
อันนี้ 1 อันนี้ 2 อันไหนสว่างกว่ากันครับ
หนึ่งครับ
โอเค แสดงว่าผู้ป่วยรายนี้ตาซ้ายอยู่ในระดับ Light Perception นะครับ ขอบคุณครับ